สวัสดีครับพี่น้องครับเราศึกษาพระเจ้าพระเจ้ากันต่อนะครับในพระธรรมวิวรณ์สิบสามนะครับเมื่อวานนี้เราศึกษาพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสิบเป็นเรื่องของสัตว์ร้ายจากทะเลหมายถึงอำนาจมหาอำนาจของโลกที่ทำไมครับพยายามกดขี่ข่มเหงและล่อลวงผู้คนนะครับเราเห็นว่าลักษณะของสัตว์ร้ายจากทะเลนั้นมีลักษณะของสัตว์สี่อย่างเหมือนกับที่นิมิตของดาเนียลเลยนะครับและเราก็เห็นว่าสัตว์ร้ายตัวที่หนึ่งหรือสัตว์ร้ายที่มาจากทะเลนั้น พระเจ้าพระองค์ทรงอนุญาตให้ ข่มเหงคนบนโลกนี้ข่มเหงบรรดาธรรมิกชนด้วยและไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังทรงอนุญาตให้สัตว์ร้ายจากทะเลนะครับพูดจาหมิ่นประมาทพระนามอันบริสุทธิ์ของพระองค์หมิ่นประมาทพระเจ้าหมิ่นประมาทชุมชนบนสวรรค์ด้วยนะครับสถานที่สถิตของพระเจ้าด้วย ดังนั้นครับ เราเห็นว่าสัตว์ร้ายตัวแรกจะทำอะไรก็แล้วแต่เราเห็นพระเจ้าทรงอนุญาตแสดงว่าพระองค์ทรงมีแผนการ นะครับน้องครับวันนี้ครับเราศึกษาพระเจ้าพระเจ้ากันต่อในพระธรรมวิวรณ์สิบสาม ข้อสิบ ถึงข้อสิบแปดครับเป็นเรื่องราวของสัตว์ร้ายจากแผ่นดินโลกครับเอาละครับพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นอย่างไรเราไปดูด้วยกันครับ พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้านะครับ ในพระธรรมวิวรณ์สิบสามนะครับข้อสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ ได้บอกไว้ดังนี้ว่า แล้วข้าพเจ้าเห็นสัตว์ร้ายอีกตัวหนึ่งขึ้นมาจากแผ่นดิน มันมีสองเขาเหมือนลูกแกะและพูดเหมือนอย่างพญานาค มันใช้สิทธิอำนาจทั้งหมดของสัตว์ร้ายตัวแรกต่อหน้า สัตว์ร้ายนั้น มันทำให้โลก และคนที่อยู่ในโลกบูชาสัตว์ร้ายตัวแรกที่มีบาดแผลฉกรรจ์ซึ่งได้รับการรักษาแล้ว เอาละครับ ในข้อสิบสามนะครับบอกว่ามันทำหมายสำคัญที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นทำให้ไฟตกจากฟ้าลงมาแผ่นดินโลกต่อหน้าคนทั้งหลาย เราดูตรงนี้ก่อนครับนะก่อนที่จะไปดูข้ออื่น วันนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเวลาจะทันหรือเปล่าอ่ะแต่เราจะไปให้เร็วที่สุดนะนะครับ สัตว์ร้ายจากแผ่นดิน ครับถ้าบอกว่าสัตว์ร้ายจากทะเลเป็น อำนาจหรือเป็นคนที่มาจากไกลโพ้นนะครับเป็นมหาอำนาจ ดังนั้นถ้าเป็น คำคู่ขนานแล้วเนี่ย คำว่าสัตว์ร้ายจากแผ่นดินโลกจะต้องเป็นคนที่อยู่ทำไมครับใกล้ๆนี่แหละครับอยู่ในแผ่นดินนี่แหละไม่ได้มาไกลเลย ในพระธรรมวิวรณ์สิบหกนะครับกับบทวิวรณ์สิบเก้าได้บอกว่าสัตว์ร้ายจากแผ่นดินคือใครรู้ไหม คือผู้เผยพระวจนะเท็จครับ ผู้เผยพระวจนะเท็จครับและ แสดงว่า ผู้เผยพระวจนะเท็จนี่ไม่ได้มาไกลครับอยู่ท่ามกลางพวกเรานี่แหละฮะ นั้นสัตว์ร้ายจากแผ่นดินเป็นสมุนของสัตว์ร้ายจากทะเลอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะนั้นอาวุธสำคัญ ของสัตว์ร้ายนี้เป้าหมายคือล่อลวงคนครับทำให้คนเห็นความหวังในการปกครองโลกของเขา และ ให้มากราบนมัสการสัตว์ร้ายตัวแรกครับ นี่แหละครับ มาดูครับว่า สัตว์ร้ายจากแผ่นดินนั้น มีลักษณะ รายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ ปรากฏว่าสัตว์ร้ายจากแผ่นดินมีสองเขาเหมือนลูกแกะ ทำไมต้องมีสองเขาเหมือนลูกแกะ ถ้าพูดถึงลูกแกะนั่นก็คือพระเมสสโปดกถูกไหมครับ พระเมสสโปดกมีเขาสิบเขา แต่สัตว์ร้ายจากแผ่นดินนั้นมีเขาสองเขาแน่ทำเหมือน กับพระเมสสโปดกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็นเหมือนลูกแกะ คำว่าลูกแกะ มีความ นิ่งมีความอ่อนสุภาพดูแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยครับ แต่ว่าคำพูดเหมือนพญานาค แสดงว่า สัตว์ร้ายจากแผ่นดินมีลักษณะของผู้เผยพระพระวจนะเท็จใช่ไหม ลักษณะภายนอกอ่อนสุภาพดูไม่มีพิษมีภัยแต่จิตใจร้ายกาจ ดังพญา มัจจุราชนะดังพญานาคนะครับดังพญามังกรพญามารร้าย และสำคัญที่สุด ในข้อสิบสองบอกว่า ใช้สิทธิอำนาจทั้งหมดของสัตว์ตัวแรกครับ ดังนั้นสิทธิอำนาจที่ได้รับ มาจากสัตว์ตัวแรกจึงมีเป้าหมายการงาน และ สิ่งที่ต้องการอย่างเดียวกันครับ คือต้องการล่อลวงคนทั้งคนทั้งโลกนะครับให้ไปสวามิภักดิ์คนเหล่านั้นคือคนที่ไม่มีพระเจ้าหรือ คนที่อ่อนแอนะครับในฝ่ายจิตวิญญาณ ท่านที่รักครับไม่เพียงเท่านั้น สัตว์ร้ายตัวที่สองทำให้คนในโลกนี้บูชาสัตว์ร้ายตัวแรกครับ คือสัตว์ที่มีบาดแผลฉกรรจ์ซึ่งรับการรักษาถ้าเราจำได้พี่น้องเมื่อวานนี้ สัตว์ตัวแรกที่มีบาดแผลฉกรรจ์คือสัตว์ที่มีลักษณะเหมือนถูกฆ่านะจะตายนะครับแต่เหมือนไม่ตาย นะทำไมครับ กำลังจะบอกว่า สัตว์ร้ายตัวที่สองนี้ มีลักษณะความแนบเนียนในการเหมือนพระเยซูคริสต์เหมือนพระเมสสโปดกมากนะคือพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนและพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายใช่ไหม สัตว์ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะครับ เหมือนจะตายแต่ได้รับการรักษาแล้วเหมือนจะตายแต่ไม่ตาย นะฮะ พี่น้องครับ ดังนั้น เอ่อ มันมีนักวิชาการนะครับไม่ใช่นักวิชาการเป็น ผู้รับสารในยุคแรกเนี่ย เขามองสัตว์ร้ายนี้นะครับเป็นกษัตริย์เนโรนะครับ เพราะกษัตริย์เนโรในเวลานั้นเนี่ย พอสิ้นพระชนม์แล้ว ทำไมครับ มีข่าวล่ำลือกันครับว่าโอ้จะฟื้นขึ้นจากความตายมาทำไมครับ กู้บัลลังก์ของตัวเอง นะ พี่น้อง กษัตริย์เนโรนะครับตายไปแล้วแต่พระธรรมวิวรณ์ถูกเขียนขึ้นในสมัยจักรพรรดิโดมิเชียนครับ มันมีความเชื่อมโยงอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันต่อไปนั้นกำลังจะบอกว่าสัตว์ร้ายตัวที่สองนี้มีความแนบเนียน นะครับมีคำพูด หรือมีลักษณะภายในที่ดุร้ายแต่ดูภายนอกไปไง นุ่มนวล น่ารักนะครับอยากจะอยู่ใกล้อยากจะกอดนะลูกแกะใช่ไหมครับ ดูอ่อนสุภาพดูไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่ที่ไหนได้ร้ายลึกเหลือเกินและไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ต้องมีความเกี่ยวข้อง กับพระเยซูคริสต์แน่ นะฮะ ทำเหมือนลักษณะการตายและการเป็นขึ้นจากความตายก็เหมือนพี่น้องผมนึกถึงนะผู้รับใช้คนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่เมื่อหลายเดือนก่อนมีข่าวว่าเสียชีวิต แต่ว่า ไม่มีใคร เห็นศพไม่มีการจัดพิธีนะครับ จัดพิธีไว้อะไรไม่มีครับรู้แต่ว่าตาย พี่น้องถ้าวันดีคืนดีผู้รับใช้คนนี้เป็นขึ้นจากความตายขึ้นมาล่ะ ใช่ไหมครับ มันจะเข้าข่ายผู้เผยชนะเท็จ นะครับจะเข้าข่ายสัตว์ร้ายตัวนี้ ลักษณะเดียวกันถ้าใครที่เป็นที่รู้จัก นะครับอาจจะเป็นนักเทศอาจจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นแคทอลิกไม่ว่าจะเป็นออร์โธดอกซ์หรือเป็นโปรเตสแตนต์ที่ทุกคนรู้จักดีนะ แล้วคนคนนั้นเป็นไงครับ ตาย เหมือนจะตายนะครับแล้วก็เงียบไปหายไปและจู่ๆนะครับ เป็นขึ้นมานะครับมีบทบาทสำคัญในวงการคริสเตียนวงการศาสนาคริสต์เนี่ย เอาละ ก็เข้าข่ายเหมือนกัน นะครับพี่น้องครับ จะอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ สัตว์ร้ายตัวนี้ จะทำหมายสำคัญด้วยถูกไหมครับในข้อสิบสามบอกว่ามันจะทำหมายสำคัญนะครับของปลอมทำเหมือนนะเหมือนหมายสำคัญด้วยครับ พี่น้องครับ การทำหมายสำคัญ วัตถุประสงค์เพื่ออะไร เพื่อล่อลวง เพื่อล่อลวงคนให้หลงและทำหมายสำคัญนี่ล่อลวงใครครับ แม่น่าจะล่อลวงธรรมิกชนนะ นะครับ สิ่งสำคัญก็คือ ถึงขนาดให้ไฟตกจากฟ้ามาแผ่นดินโลกท่ามกลางคนทั้งหลาย โอ้หมายสำคัญนี้ยิ่งใหญ่ครับเหมือนกับที่เอลียาทำครับขอไฟ จากฟ้า ลงมานะครับเผาเครื่องบูชาและทำให้นะครับที่ภูเขาคาราเมลนั้นมีชัยชนะเหนือบรรดาผู้เผยชนะเท็จ นั้นผู้เผยชนะขออภัยสัตว์ร้ายตัวที่มาจากแผ่นดินโลกเนี่ย สัตว์ร้ายตัวที่สองทำหมายสำคัญทำให้คนเห็นแบบเอลียาเลยครับ นะครับเหมือนกับเอลียาเลย นะครับ ดังนั้น โดยทั่วไปแล้วนะครับพี่น้องครับ หมายสำคัญเนี่ย คนของพระเจ้าหรือผู้เผยชนะจะทำหมายสำคัญก็เป็นการสำแดงว่าพระเจ้ารับรองในสิ่งที่เขาทำ นะครับ พี่น้องครับ หมายสำคัญในอดีตในพันธสัญญาเดิมนั้น เอลียาก็ดีนะครับทำหมายสำคัญขอไฟจากฟ้าเพื่อนำคนของพระเจ้า ไม่ต้องไปกราบไหว้พระบาอัลไม่ต้องไปกราบไหว้ รูปเคารพอื่นแต่ให้กลับมาหาพระเจ้าดังนั้นหมายสำคัญนี้เหมือนกัน นะครับ จะเป็นการล่อลวงคนทั้งปวง ให้มาหา มาหาตัวสัตว์ร้ายเองนะครับ เอาละครับ ต่อไปครับ ในข้อสิบสี่บอกว่า มันล่อลวงคนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกด้วยหมายสำคัญต่างๆที่ทรงอนุญาตให้ทำต่อหน้าสัตว์ร้ายตัวแรกนั้น และมันสั่งให้คนทั้งหลายที่อยู่บนแผ่นดินโลกสร้างรูปจำลองรูปหนึ่งให้กับสัตว์ร้ายตัวที่มีบาดแผลจากดาบแต่ยังมีชีวิตอยู่นั้น นะ พี่น้องครับ สัตว์ร้ายนี้ ล่อลวงด้วยหมายสำคัญและไม่เพียงเท่านั้นทำไมครับสร้างรูปจำลองรูปหนึ่งก็คือรูปเคารพ ให้สัตว์ร้ายตัวที่มีบาดแผลนะแต่ยังมีชีวิตอยู่นั้นพี่น้องครับเรา เราต้องย้อนกันนิดหนึ่ง นะ ในสมัยนั้นนะครับ ในสมัยจักรพรรดิโดมิเชียนเนี่ย นะ จักรพรรดิโดมิเชียนเองก็พยายามทำให้ ประชาชนหลงไหลนะครับ ในสมัยที่ยอห์นเขียนพระธรรมวิวรณ์เนี่ย จักรพรรดิโดมิเชียนขึ้นครองราชย์อยู่ และโดมิเชียนเป็นคนที่ประชาชนยกย่องมากเลยนะครับเป็นคนที่ประชาชน หลงไหลชื่นชมว่าเป็นจักรพรรดิ ที่ทำคุณงามความดีให้กับบ้านกับเมือง นะครับแล้วก็จักรพรรดินี้ก็สร้างรูปเคารพของตัวเองขึ้นมาครับ พอสร้างรูปเคารพตัวเองมาแล้วก็บัญชาให้ คนที่อยู่ในอาณาจักรโรมนั้นต้องกราบไหว้นะครับ พี่น้องครับ ในรูปแบบเดียวกันนี่แหละฮะ สายอนาคตนิยมก็บอกว่าอนาคตข้างหน้า จะมีคนหนึ่ง ที่ เป็นเหมือนผู้เผยชนะเท็จ ทำตัวเหมือนพระคริสต์เลยครับ ทำหมายสำคัญ เหมือนกับผู้เผยชนะในอดีต ทำให้คนทั้งคนเอ่อคนทั้งโลกเนี่ยเห็นแล้วก็เชื่อครับพอเห็นแล้วเชื่อทำไมก็ไปกราบนมัสการสัตว์ร้ายนั้นสัตว์ร้ายก็สร้างรูปจำลองขึ้นมาแล้วก็โน้มน้าวใจให้คนไปกราบไหว้รูปเคารพนั้น เห็นไหมครับ พี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่น่ากลัว นะครับ ต่อไปครับในข้อสิบห้าฮะ บอกว่า และพระเจ้านะครับพระองค์ทรงอนุญาตให้มันสามารถให้ลมหายใจแก่รูปของสัตว์ร้ายเพื่อให้รูปของสัตว์ร้ายนั้นพูดได้ ทำให้พวกที่ไม่ยอมบูชารูปสัตว์ร้ายนั้นถึงแก่ความตาย นะฮะ พี่น้องครับ เรารู้ใช่ไหมครับว่ารูปเคารพนั้น มันไม่มี ไม่มีชีวิตครับรูปเคารพไม่มีลมหายใจ แต่ในกรณีนี้ครับ พระเจ้าทรงอนุญาตให้มัน ให้ลมหายใจคือพระเจ้าอนุญาตให้สัตว์ร้าย สามารถทำอิทธิฤทธิ์ต่างๆ ให้รูปเคารพเนี่ย พูดได้ครับ โอ้ ขนาดนั้นเลยครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าการที่พระเจ้าทรงอนุญาต สิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้น พระเจ้า มีแผนการมีแผนการครับ พี่น้องครับ สัตว์ร้ายจากแผ่นดินเนี่ย มีอำนาจในการล่อลวงสูงมากเลยนะครับ มากถึงมากที่สุดเลย ทำให้คนเชื่อว่า สัตว์ร้ายตัวแรก นะอาณาจักรที่ครองโลกอยู่เนี่ย นะครับ สมควรแก่การ บูชาสมควรแก่การนมัสการสมควรแก่การยอมจำนนฮะ พี่น้อง สัตว์ร้ายตัวแรก เป็นมหาอำนาจผู้ปกครองโลกจอมปลอมครับ พยายามจะให้โลกนี้อยู่ภายใต้การปกครอง แต่เป็นการปกครองที่จอมปลอมไม่เหมือนการปกครองของพระเจ้า นะครับ พี่น้องครับเราเห็นไหมครับ พญานาค พญานาคให้อำนาจแก่สัตว์ร้ายทะเลถูกไหมครับ แล้วสัตว์ร้ายทะเลก็ให้อำนาจสัตว์ร้ายตัวที่สามคือสัตว์ร้ายจากแผ่นดิน ทั้งสามนี่นะครับ ทำงานเชื่อมโยงกัน มีอำนาจอย่างเดียวกัน มีเป้าหมายอย่างเดียวกันนะ มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกันคือการล่อลวงและการครอบครองโลกนี้ แทนที่พระเจ้า พี่น้องที่รักครับเราเห็นการทำเหมือนของทั้งสามอย่างไหมสามสัตว์ร้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นพญานาค สัตว์ร้ายจากทะเลสัตว์ร้ายจากแผ่นดิน คุ้นๆไหมครับเหมือนอะไรรู้ไหมครับ เหมือนตรีเอกานุภาพครับ แสดงว่า อำนาจ ทั้ง ถ้าเราเรา เอาจากเล็กไปใหญ่นะ ผู้เผยชนะเท็จ ที่อยู่ท่ามกลางผู้คน ไปถึงสัตว์ร้ายตัวแรกคือมหาอำนาจที่ปกครองโลก และ อันแรกคือพญานาคก็คืออำนาจวิญญาณที่ปกครองอยู่บนโลกนี้อยู่เบื้องหลังของสัตว์ร้ายหรืออำนาจที่ครองโลกอยู่ พี่น้องครับ สัตว์ร้ายเหล่านี้พยายามจะครองโลกแทนพระเจ้าครับ เราเห็นสิ่ง ที่เกิดขึ้นแต่ต้องสังเกตครับสังเกตนิดหนึ่ง พระเจ้าทรงอนุญาตครับ ต้องวงกลมตัวโตๆเลยว่า พระเจ้าทรงอนุญาตทำไมพระเจ้าอนุญาตคำตอบก็คือพระเจ้าทรงมีแผนการครับในข้อสิบหกครับบอกว่า และมันยังบังคับทุกคนทั้งคนเล็กน้อยและคนใหญ่โตคนมั่งมีและคนยากจนเสรีชนและทาสให้รับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาหรือที่หน้าผากของพวกเขา รับไว้ทำไมครับข้อสิบเจ็ดบอกต่อไปว่าเพื่อไม่ให้ใครสามารถซื้อหรือขายได้ถ้าไม่มีเครื่องหมายที่เป็นชื่อของสัตว์ร้ายหรือตัวเลขของ เอ่อหรือเป็นตัวเลขของชื่อมันนะ ในข้อสิบแปดบอกต่อไปครับว่า ในเรื่องนี้ต้องใช้สติปัญญาให้ดีถ้าใครมีความเข้าใจจงคิดคำนวณเลขของสัตว์ร้ายตัวนั้นเพราะว่าเป็นเลขของคนคนหนึ่งนะครับเลขของมันคือหกร้อยหกสิบหก เอาละครับพี่น้องครับประเด็นนี้มันยาวเหลือเกินนะ มัน ผมไม่แน่ใจว่าจะอธิบายทันอ่ะไปด้วยกันครับถ้าไม่ทันก็ต่อวันพรุ่งนี้ พี่น้องครับ ในข้อสิบหกเนี่ย มีการบังคับทุกคนทั้งคนเล็กคนน้อยให้ทำไมรับเครื่องหมายที่มือขวาพี่น้องจำเรื่องจักรพรรดิโดมิเชียนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ได้ไหม ในสมัยนั้นนะครับทุกคน จะถูกเกณฑ์เข้ามานมัสการ จักรพรรดิครับ พอนมัสการเสร็จแล้วนะครับทาสบรรดาทาสเนี่ยจะถูกทำเครื่องหมายว่า นะครับทำเครื่องหมายที่ไหนครับที่หลังมือครับที่หลังมือขวาขออภัยหลังมือขวานะครับแล้วก็ บอกว่าคนนี้ได้นมัสการแล้วนะครับทำตามคำสั่งจักรพรรดิแล้ว อันนี้คือในยุคแรกครับ พอต่อมา ก็มีการตีความหมายเรื่องการรับเครื่องหมายที่มือขวาและหน้าผากเนี่ยหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ในสมัยยุคปีสองพันก็มีเรื่องหนึ่งนะครับเรื่อง นะ เรื่องยุคมิเลเนียมนะครับนั่นก็มี มีการตีความหมายอีกแบบหนึ่งนะครับต่อมาเป็นเรื่องของบาร์โค้ดครับ จากบาร์โค้ดก็เป็นเรื่องของชิปครับ จากเรื่องชิปนะครับไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของวัคซีนนะ ตีความหมาย หลายอย่างเลยทีเดียว ไม่เป็นไร ก็สามารถตีความหมายได้นะครับเพราะพระคัมภีร์เองก็ไม่ได้บอกชัดเจนพี่น้องครับแต่ตรงนี้นิดนึงฮะ ผมให้พี่น้องดู ครับเครื่องหมายของสัตว์ร้ายที่ระบุไว้คือหกหกหกนั้นนะครับใน <coughs> นักวิชาการ ทุกสายเลยเห็นต้องกันครับว่าคือจักรพรรดิเนโรฮะ นะครับ ต่อมานักวิชาการรุ่นต่อมานะครับก็ พยายามว่าเอ๊ะมันเป็นเนโรจริงหรือเปล่า นะฮะ จริงๆแล้วนะครับ ก็มีการ มีการคิดวิเคราะห์นะครับว่าทำไมเขาถึงคิดเป็นเนโรจึงเข้าใจได้ว่า ในสมัยนั้นนะครับมีการตีความหมายของภาษาฮีบรูที่เขาเรียกว่ากามาเทรียนะครับคือเอาตัวเลขภาษาฮีบรูเอาภาษาฮีบรูนะครับตีเป็นตัวเลขนะฮะ ไล่มานะครับแล้วก็คำนวณชื่อครับเพราะฉะนั้น เนโรซีซ่าในภาษากรีก นะครับถอดความมาแล้วถอดตัวเลขออกมาแล้วนะครับ ได้ หกร้อยหกสิบหก แต่ถ้าเป็นเนโรซีซ่าในภาษาลาตินนะ ก็จะถอดได้หกร้อยสิบหกถามว่าภาษาลาตินมาเกี่ยวข้องอะไรเพราะในสมัยยุคแรกนั้นพระคัมภีร์นะครับถูกบังคับในสมัยที่เป็นแคทอลิกอย่างเดียวเนี่ยถูกบังคับให้อ่านแต่เฉพาะภาษาลาตินใช่ไหมครับสมัยสมัยนั้นก็มีการตีความหมายแต่พอมาเป็นภาษากรีกแล้วเนี่ยนะฮะ ในยุคโรมันก็มีการตีความหมายถอดมาได้เป็นตัวเลขหกสิบหกที่จะเป็นเนโรนะครับแต่พี่น้องครับ ทำไมต้องเป็นเนโรเพราะอะไรพระคัมภีร์บอกว่าเป็นชื่อของบุคคลถูกไหมครับ พอเป็นชื่อของเป็นบุคคลปุ๊บเนี่ยมันก็มีหลายยุคหลายสมัยแม้กระทั่งประธานเหมาเจ๋อตุง ครับหรือวลาดิเมียร์ อูยานอฟหรือ คนนี้ก็คือ เลนินครับ นะครับผู้ที่ สร้างลัทธิมาร์กเลนินขึ้นมานะครับ ทำไมทั้งสองคนนี้จึงถูก ตรีตาว่าเป็นสัตว์ร้ายครับเพราะเขาเป็นคอมมิวนิสต์ครับ นะ คอมมิวนิสต์เองนะครับก็ต่อต้าน ศาสนาจักรอยู่แล้วนะฮะ ก็เลยถูก <laughs> ตีตาว่าเป็นหกหกหกแต่พี่น้องครับ เรามาดูในพระคัมภีร์เนี่ยในพันธสัญญาเดิมนะครับการทำเครื่องหมายที่ มือและที่หน้าผากเนี่ยนะครับ ในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกข้อแปดเนี่ยก็พูดถึงพระวจนะพระเจ้าให้ไว้ที่หน้าผากและพันไว้ที่มือนะครับ แต่มีอันนึงนะครับน่าสนใจครับ พิธีนี้ในอพยพบทที่สิบสามข้อสิบหกครับบอกว่าพิธีนี้เป็นเครื่องหมายที่มือของท่าน สัญลักษณ์ที่หน้าผากของท่าน นะครับ เพราะพระเจ้าพระองค์ทรงนำเราออกจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ ผมกำลังคิดว่า นะครับส่วนตัวผมนะ อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ ไม่เกี่ยวนักวิชาการคนอื่นนะ ผมคิดว่าการที่ทำเครื่องหมายเนี่ย จะต้องมีความเกี่ยวข้องกับยิวอย่างแน่นอนนะ เพราะลักษณะการการที่ยอห์นนะครับเขียนว่าทำสัญลักษณ์ที่หน้าผากและมือ เราเห็นพระคัมภีร์เดิมก็ระบุไว้นะครับ นั้นสัตว์ร้ายที่บังคับให้ทำเครื่องหมายที่หน้าผากหรือที่มือเนี่ย น่าจะเกี่ยวข้องกับยิว น่าจะเกี่ยวข้องกับยิวครับนะพี่น้องครับ จะอย่างไรก็แล้วแต่ครับ เวลาหมดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเนี่ยจะมาสรุปให้ฟัง ก่อนที่เราจะจบนะครับ ผมอยากให้พี่น้องได้ดูด้วยกันว่า คิดด้วยกันครับว่า พี่น้องคิดว่าเครื่องมาเครื่องหมายของสัตว์ร้ายเนี่ย จะส่งผลกับเราในฐานะที่เป็นธรรมิกชนอย่างไรครับ อย่างไรพระคัมภีร์บอกว่าจะไม่สามารถซื้อขายได้นะแต่ถ้าธรรมิกชนรวมตัวกันดูแลตัวเองนะครับ เราจะเป็นยังไงครับ เราจะมีผลกระทบยังไง เออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราคิดด้วยกันนะครับ พี่น้องลองแชร์ความคิดลงมานะครับ ตอบมาในคอมเมนต์นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ เลยเวลามาสามนาที ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ พรุ่งนี้เรามาสรุปด้วยกันครับ